หมกแล้วนะคะ หมกแล้วเด้อ หมกเรียบร้อยเด้อ หอมหอมเลยค่ะ ไฟก็เอาแบบ อย่าเอาไฟแรงเด้อ มันจะไหม้ใบตองนะคะ เอาไฟขนาดนี้แหละค่ะ แล้วก็เอาอี ขี้เถ้าค่ะ ขี้เถ้าโรยโรยโรยอย่าให้มันแรงนะคะ ถ้าแรงแล้วมันสิไหม้แล้วมันแปลว่าปลาข้างในมันไม่ค่อยสุกค่ะ เอาให้มันหอมหอมนะคะ ไฟอ่อนๆพอดีค่ะ หมกปลาช่อนนานะคะ สวัสดีค่ะ ช่องแม่เพรียว ชาแนลค่ะวันนี้เห็นแม่เพรียว ชาแนลจะมานำเสนอเมนู หมกปลาช่อนน้อยนะคะ หมกปลาช่อนน้อยเด้อนี่ปลาช่อนตัวน้อยๆนี่ค่ะ พอดีมีพี่น้องเอามาให้นะคะ อีปลาช่อนเพิ่นอยู่ใน นาปังค่ะ ในนาปังแม่เพียวก็ทำแล้วเรียบร้อยนะคะ พอดีหมกค่ะทำแล้วเรียบร้อยนะคะทำอีเอาขี้เอาอะไรออกแล้วเรียบร้อย แล้วก็มี เครื่องปรุง จะหมกแบบบ้านๆแบบไอ้ไทโซ่บ้านเฮานะคะหมกแบบบ้านๆเด้อ ก็มีอีลูกโดดนะคะ ลูกโดด มีลูกโดดมีอี ต้นหอมผักอีตู้ค่ะผักอีตู้แล้วก็ มีอี ตะไคร้ที่แม่เพียวหั่นแล้วเด้อมีตะไคร้แล้วก็มี ใบมะกรูดนะคะแม่เพียวหั่นมาเรียบร้อยค่ะใบมะกรูดก็สามสี่ใบเด้อดับคาวค่ะ อีปลาช่อนนี่แม่เพียวก็อีแช่น้ำเกลือแล้วนะคะ แล้วก็ แช่น้ำเกลือแล้วก็ล้างไอ้ใส่กระชอนเรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วก็มาให้มันสะเด็ดน้ำแล้วก็มาเทใส่ถ้วยนะคะ เตรียมปรุงเครื่องปรุงก็มี เกลือค่ะ มีเกลือแล้วก็มีน้ำปลา มีผงนัวนะคะ มีผงนัวแค่นี้แหละค่ะง่าย ๆนะคะ แม่เพียวเอทำแบบง่าย ๆ จะหมกใส่ใบตองนะคะนี่ใส่ใบตองเด้อนี่ จะหมกใส่ใบตอง หมกบ้านๆค่ะล่ะฝนตกค่ะท่านผู้ชมตกเมื่อคืนค่ะเมื่อคืน จะหมกแบบบ้านๆนะคะ มาชมด้วยกันเด้อ ใส่เกลือก่อนเนาะเกลือก็ขนาดนี้นะคะ ไปช้อนเด้อ เกลือ น้ำปลาก็ เหยาะเหยาะพอนั่นค่ะ อย่าใส่เยอะพอพอเพิ่นเค็มแล้วนะคะ งั้นพอก่อน ทำคนเดียวนะคะพอบ่มีไผจับกล้องให้ค่ะ มีแมงละงงละงำนะคะ ผสมนี่ มีกุ้ง มีกุ้งมีอย่างผสม ติดตามต่อนะคะ ติดตามต่อค่ะ หน้าตาเพื่อจะเป็นอย่างนี้เด้อ ใส่เกลือใส่อะไรเรียบร้อยนะคะ ใส่ไปเลยค่ะ หอมค่ะหอม ถ้าคนที่ขยันเขาก็จะ ตำนะคะเขาจะตำเด้อตำพวกไอ้ตะไคร้เนี่ยค่ะตะไคร้ไอ้มะกรูดค่ะตำตำตำให้ละเอียดนะคะแล้วก็ตำใส่พริกสักเม็ดสองเม็ดค่ะ แต่แม่เพียวไม่ตำแม่เพียวทำแบบง่ายๆค่ะเอาลูกโดดไปใส่เอานะคะ ลูกโดดนี่ก็ พริกต้นสนนะคะ หน้าตาเพื่อนก็จะเป็นอย่างนี้เด้อหมกแบบบ้านๆเฮาค่ะแบบไออีสานบ้านเฮา แต่ก่อนไปออกนาออกอย่างก็มกแบบนี้ค่ะไม่ได้ไปทีรีตองอย่างมากมายแต่แซ่บค่ะ หมกไฟนะคะหมกไฟหมกเตาถ่าน เติมนิดนิดนึงค่ะ ผงนัว เดี๋ยวก็จะหอมหุยหุยแล้วค่ะจะหอมหุยหุย โดด หน้าตาเพื่อจะเป็นแบบนี้นะคะ หน้าตาเพื่อจะเป็นแบบนี้เด้อ แบบนี้ค่ะแบบนี้ หมกปลาแบบบ้านๆแบบอีสานบ้านเฮาเครื่องเคียง อีพวกดับเครื่องคาวในเครื่องที่กันคาวนี่เยอะๆเลยค่ะเยอะแยะ อีปลาช่อนไม่เพียวกะ ปลาช่อนน้อยลูกปลาช่อนน้อยไม่เพียวก็อันนั้นเรียบร้อยนะคะทำเรียบร้อยแล้วค่ะสะอาดแล้วค่ะ นะคะหน้าตาเพื่อจะเป็นมีเด้อหมกปลาช่อนนา ลูกปลาช่อนนาแบบบ้านๆบ้านเฮาค่ะแซ่บค่ะท่านผู้ชม นะคะ ใบตองก็จะเป็นแบบนี้นะคะเอาถ้วยที่มีก้นนิดนึงค่ะมาลองเด้อเวลาหมกนะ ก็ลองนี่นะคะ นี่ค่ะ เพิ่นจะเป็นแบบนี้นะคะ หน้าตาเพิ่น สีสันน่ากินมากเลยค่ะ ยังไม่ทันได้สุกเลยก็ยังว่าเอน่าอร่อยแล้วหอมนี่หอมคือหอมมะกรูดเด้อนี่มะกรูดแม่เพียวใส่สี่ห้าใบนะคะ คือใบมะกรูดนะ หน้าตาเพิ่นก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ เอ๊ะสงสัยแต่เอาลูกโดด นี่นะคะ หน้าตาเพิ่นก็จะเป็น ประมาณนี้ประมาณนี้เด้อนี่ประมาณนี้ค่ะนี่ ประมาณนี้ ติดตามต่อค่ะ ใส่ใบมะขามอ่อนโปะหน้านิดนึงนะคะ แล้วก็ลูกโดดตามอีกค่ะบุพ่อค่ะ ลูกโดดไม่พอค่ะ ใส่อีกนี่นะคะ นี่เนาะหน้าตาเพิ่งก็จะประมาณนี้เด้อ หมกค่ะ แม่เพียวขอจบ คลิปสั้นๆแค่นี้นะคะ ฝากช่องแม่เพียว ชาแนลด้วยค่ะ ผิดถูกยังไงว่ากันนะคะ ช่องใหม่ทำค่ะ เป็นนำเสนอเมนูหมกปลาแบบบ้านๆบ้านเฮาค่ะ หมกไอ้ ลูกปลาช่อนนาแซ่บๆจ้า